จุดกำเนิดของกระแสไฟฟ้า ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ไฟฟ้ามีอยู่ในโลก พวกเขาเห็นเพียงสายฟ้าแลบในพายุ และรับรู้ได้ถึงแรงดึงดูดของวัตถุบางชนิด เช่น อำพันถูผ้าจะดูดเศษฝุ่นได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือไฟฟ้าสถิต จนกระทั่งศตวรรษที่ 19 ไมเคิล ฟาราเดย์ ไมเคิล ฟาราเดย์ ค้นพบว่าเมื่อขดลวดเคลื่อนไหวตัดสนามแม่เหล็ก จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า นี่คือจุดเริ่มต้นของการผลิตไฟฟ้า ที่เรายังใช้หลักการนี้มาจนถึงปัจจุบัน คนคิดค้นมาจากอะไร พวกเขาไม่ได้คิดขึ้นมาเองล้วนๆ แต่เริ่มจากการสังเกตสิ่งรอบตัว และตั้งคำถามกับสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม ฟาราเดย์ไม่ได้ร่ำเรียนสูง ไม่มีเงินทอง แต่มีความสงสัยลึกๆ ในใจว่าพลังที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ เราจะนำมาใช้ได้อย่างไร เขาทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยสิ่งของง่ายๆ เช่น ขวดแม่เหล็ก และขดลวด จนได้คำตอบสรุป จุดกำเนิดของสิ่งยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากความสงสัยเล็กๆ คนที่เปลี่ยนโลกได้ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่กล้าถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แล้วไม่หยุดจนกว่าจะหาคำตอบพลังงานที่เปลี่ยนโลก อาจเริ่มจากคำถามเล็กๆ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ และอยากรู้ว่าโลกซ่อนอะไรไว้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม